ไปหาที่ปหอรเราประกวดแล้วก็กล้กกันก็ทำทำอดนใ้้นทีไพร้อมนะพร้อมนะอ้คุณบอยพูดถึงงานวันนี้่าเป็นยังไงบ้างครับายได้ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นงานที่ประสบความสําเร็จมากครับนะได้รับเสียงตอบรับนะครับที่ ดังมากนะครับจากแฟนคลับของน้องจะมินายน้องโค้ตนะครับมีความสุขมากครับวันนี้กับการตัดสินใจเลือกต้องเทั้งสองคนมาเป็นเซนเตอร์หลักค่ะวันนี้เราทำไมถึงได้เลือกน้องก็เป็นเซนเตอร์น้องๆคือตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับนะที่มีความรักฝัดนะครับแล้วก็รักน้องแมวอย่างแท้จริงนะครับผมเชื่อว่าน้องทั้งคู่เนี่ยจะเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับที่สาคัญที่ทําให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสนใจมาเลี้ยงฝัดมากขึ้นโดยเฉพาะน้องแมวนะครับแล้วก็ขอบคุณที่น้องทั้งสองท่านเนี่ยช่วยโปรโมตนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเนกะครับ เอาไปอย่างดีเสมอมาครับขอบคุณมากครับได้ชงคุณแล้วครัหลังจากนี้เราจะมีการจัดก,กิจกรรมยังไงที่แบบว่าร,ร่วมกับน้องกระสุนบ้างครับครับแน่นอนครับก็วันนี้เปิดตัวไปแล้วนะครับก็มี mini มินิซีรีส์ติดตามไปได้ทางออนไลน์นะครับแล้วก็อย่างที่บอกจะมีกิจกรรมปลายปีเป็นแคมเปญที่ไปเที่ยวต่างประเทศกันดีชมคุชมดีได้ร่วมสนับสนุนทีนี้มาถึงตรงบ้างได้มาเป็นพิซซ่ารู้สึกไงบ้างคะจำนนากรร่อนเลยโอโ้โหรู้สึกก็เป็นเกียรตินี่แหละครับดีใจมากๆครับเพราะว่า ก็แมวก็เป็นอีกสัตว์เลี้ยงหนึ่งที่เป็นดังมากๆแล้วผมอ่ะก็อยากเลี้ยงมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเลี้ยงเลยแล้วผมเลยรู้สึกว่าเออเนื่อในโอกาสเนี้ผมรู้สึกเหงาๆอยู่ที่บ้านคนเดียวใช่ไหมก็อยากมีใครมาคอยชุบหัวใจใครมาเอ่อใครมาอ้อนใครมาอะไรก็เลยเนี่ยได้น้องแมวมาจุ้งมูครับทําหน้าที่ได้ดีครับแต่บางทีก็อาจจะตืนนไปหน่อยเหมือนผมไม่เยอะเกินไปหน่อยแต่ก็น่ารักครับ ครับก็ดีใจมากครับที่เแื่องของเรามีในโกะมาเขาช่วยดูแลครับก็ทคาให้แม่ของเราสุขภาพดีแล้วก็มีสุขภาพดีด้วยแล้วก,วก็คิดว่าอยากเป็นตัวแทนแล้วกันบางคนผู้ใหม่อะไรเงี้ยที่แบบว่ายังไม่ลองเปิดใจเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยอยากให้ลองเลี้ยงแมวดูครับเป็นสิ่งที่นี่น่ารักมา,าก,มาอ,อ,กอยากให้สองคนแชร์วิธีการเลี้ยงแมวสไตล์เราวิธีการเลี้ยงแมวใช่ไหมอันด<ะ>ับแรกอันดับแรกที่ถึงเาอยู่แล้วในโกะเน่ กินได้ก่อนครับ,รบต้องมีอาหารดีดีอย่างที่สองผมคิดว่าเวลากาเรเอาใจใส่ที่จริงเลี้ยงแมวก็เหมือนเลี้ยงคนต้องเอาใจใส่ไม่ให่เวลาให้ความรักครับการเลี้ยงแมวลอดข้ออย่างแรกก็ขายไม่ได้ครับอย่างที่โ้นพูดพไปเลยครับเนโกเครับอาหารดีๆนะครับแล้วก็ผมว่าต้องเรียกว่าอะไรอ่ะต้องให้ความรักเหมือนกับที่เรารักลูกเรารักคนเรารักพ่อแม่อะไรอย่างนี้เลยอ่ะใช่เพราะว่า มันก็ถือว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้วก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของเราแล้วเราก็ต้องดูแลให้ได้ดีที่สุดครับเพราะว่านี่ก็เป็นสิ่งดีชีวิตนึงที่น่ารักามากๆใช้ผู้อ่านเพื่อฝากอะไรคะเราบริการเรจกรรที่ใช่ ได้ครับก็อาหารแมวเนกโกลนะครับเป็นอาหารแมวเกรดพรีเมียมนะครับเราศัยใจในเรื่องของคุณภาพมาตลอดนะครับเราใช้วัตถุดิบจากคอร์ทูน่าชั้นดีที่คนกินนะครับแล้วก็เรามีความตั้งใจที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารแมวเนกโกเนี่ยให้มีคุณภาพที่ดียิ่ง,งขึ้นไปนะครับเราจะมีการขยายไลน์โปรดักต์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารฟังชั่นอลฟู้ดหรือว่าอาหารรักษาโรคนะครับ ก็ฝากพรีเซนเตอร์น้องทั้งสองคนด้วยนะครับโดยแทนของคนรุ่นใหม่หลักแมวนะครับแล้วก็เนโกก็จะมุ่งมั่นพัฒนาผู้ผลิที่มีคุณภาพตอบโจทย์ผู้เลี้ยงแมวทุกคนเลยครับมีเหมคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออินเสิร์ตตั้งิต่นะคะค่ะอินเสิร์ตเสร็จแล้วบอนนะคะ